ส่วนที่สถาบันรักบี้แห่งเอเชียครับก็มีการร่วมกับทางด้านของสมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ที่เห็นอยู่นี้คือการจัดการแข่งขันรักบี้ 7 คนชิงชนะเลิศเอเชียหรือว่า Asia Rugby Sevens Series 2023 สนามสุดท้ายแข่งขันที่สนามบุญญจินดานะครับ
ครับ
รอบชิงอันดับ 3 ทีมสาวไทยนะครับก็มีหัวหน้าโค้ชชาวอังกฤษอย่างทอมโอลิเวอร์เลือกผู้เล่น 7 คนแรกก็มีอย่างนราทิพย์มณีใสธนาพรหวนคิดนันทัชพรยอดยารักษินานาวาแก้วรัตนาพรวิทยารณยุทธวรรณรีมีโชคธนพรหวานดีเจอกับจีนเสื้อแดงดีกรีเหรียญทองเอเชียนเกมไง
ใช่ครับ
นะฮะ
ปรากฏว่าแมตช์นี้สาวไทยเราครับที่มีการผสมกับดาวรุ่งชุด 20 ปีด้วยเนี่ยต้านทานความแข็งแกร่งของทีมจีนไม่ไหวครับ
ครับ
แพ้ไป0-19 จุดเลย
ครับ
เราจบอันดับ 4 ครับส่วนรอบชิงเนี่ยปรากฏว่าญี่ปุ่นนี่เอาชนะฮ่องกงไป 29-5 ครับโปรแกรมต่อไปเราจะไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกรอบคัดเลือกที่ญี่ปุ่นเดือนพฤศจิกายนนี้
ครับ
ท่านนายกบอกยังไงคุณนัทชาติอื่นเขาพัฒนาใช่ไหม
คือ โอ้โหยอมรับครับจีนญี่ปุ่นฮ่องกงตอนนี้
เขาไปไกลนะ
นะครับเราต้องตามเขาให้ทันและต้องแข็งแกร่งกว่านี้กลับไปแก้ไขจุดอ่อนหลายอย่างหวังว่าผู้เล่นที่บาดเจ็บจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ในรอบคัดเลือกโอลิมปิกเดือนหน้า
ครับผม